สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
แม่ จะสรุปอานาปานสติสิบหกขั้นตอนให้
เราสุขสำราญ
ง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยววันนี้จะได้ไปนั่งที่นอกชานศาลา
ชมสวน
หรือแม้แต่ในทางเดินจงกรมที่ที่เราเดินเมื่อกี้นี้ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมี แผนภูมิ อานาปานสติมีทั้งหมดสิบหกขั้นตอน เริ่มต้นด้วยกายานุปัสสนาภาวนาสี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือ step ที่หนึ่ง รู้ลมหายใจ ออก ยาว รู้ลมหายใจเข้ายาวคราวนี้เธอต้องศึกษาเลยเดี๋ยวไปนั่งเล่นเกมลมหายใจเลยนะมันมียาวกี่ชนิด ยาวลึกยาวหยาบยาวหนักยาวละเอียดยาวประณีตแต่ละยาวให้คุณสมบัติและ ลักษณะ ที่มีต่อกาย ต่างกัน เฝ้าสังเกต เช่นเวลาถอนหายใจยาวไหม มันจะใช้เวลาไหน อึดอัด ถูกไหม ถ้าอย่างเมื่อกี้นี้ถ้าใครนั่งได้ดีจะเห็นว่าลมหายใจยาวเบาประณีตมากมันจะใช้มันจะมาเวลาจิตละเอียดมากๆบางทีมันเหมือน มันบางซะจนมันเหมือนไม่มีลมหายใจแต่จริงๆมีไหมมี มันก็จะเป็นจังหวะ อย่างเวลาเราฝึกร้องเพลง เวลาเราจะเปล่งเสียงหรือเราสวดมนต์เนี่ยตอนลมหายใจออกยาวไหม ยาวมากเลยมันจะใช้ตอนลมหายใจออกยาวแต่เข้าเป็นไง สั้น step ที่สองมันจึงต้องศึกษาเรื่องลมหายใจ ออกสั้น เข้าสั้น step ที่สามศึกษาลมหายใจทุกชนิด และ step ที่สี่ทำลมหายใจให้สงบระงับสี่ step นี้เรียกกายานุปัสสนาภาวนา ถ้าใครอยากรู้อานาปานสติสิบหกขั้นตอนแม่แปะไว้ข้างหลังธรรมศาลาน่ะไปจดได้ไม่ต้องจดตอนนี้ก็ได้ไปจดก็ได้ พอ step ที่สองขั้นที่สองเราเรียกเวทนานุปัสสนาภาวนาถ้าการปฏิบัติมันเดินต่อไปตามครรลองของมันนะพอเราศึกษาเรื่องลมหายใจทุกชนิดลมหายใจไม่เคยเหมือนกันเลยนะลูกนั่งอยู่เนี่ยลมหายใจต่างกันนะ บางทีก็เข้ายาวออกสั้นบางทีก็เข้าสั้นออกยาวบางทีก็เข้ายาวออกยาวบางทีก็เข้าสั้นออกสั้น สังเกตหรือเปล่า บางทีตอนเช้าๆนะตอนธรรมะรับอรุณลมหายใจบางมากแล้วสั้นมากเลย เหมือนลมหายใจมัน อยู่แค่ตรงเนี้ย แต่มันก็สดชื่นมากด้วย อ่ะตอนนี้ลมหายใจยาวหรือสั้น พอแน่ทับปุ๊บเธอจะดึงลมหายใจยาวทันทีแล้วจะเข้ายาวทันทีนะ แต่มันยาว ได้ครั้งหรือสองครั้งมันก็กลับไปปกติ พอดีพอดีแล้วพอมันเริ่มเข้าไปสู่ความสั้นมันจะเหนื่อยน้อยที่สุดเวลาที่เรามีลมหายใจที่สั้นแสดงว่ากายเราเหนื่อยน้อยที่สุดเวลาที่เราหายใจยาวเช่นวิ่งไปครึ่งสนามลมหายใจเป็นไงเหมือนหมาหอบเลยอะ อย่างเงี้ย เพราะอะไรเพราะมันปรับ ความเหนื่อยออกมามันจะเห็นว่าคุณภาพของลมหายใจเวลาเธอได้ช่อดอกไม้แดงแจ้งรักเนี่ยลมหายใจอย่างหนึ่งนะ เวลาคนโทรมาด่าเธอทางโทรศัพท์อีกอย่างหนึ่งนะเวลาเธอปรุงแต่งกับความกลัวเป็นอีกอย่างหนึ่ง อย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ยิ่งเวลาตกใจนะ ตกใจ ลมหายใจจะตื้นมากเลย สังเกตไหม แล้วจะควบคุมความตกใจได้ยังไงอะ ดึงลมหายใจให้ลึกทันทีเลยสติกลับมาทันทีเลย เนี่ยแค่ฝึกเล่นเกมลมหายใจขั้นกายานุปัสสนาเนี่ยก็ควบคุมท่าทางของเราได้แล้ว แทนที่เราจะแบบประเภทหน้าแตกอยู่บ่อยๆนะ มันคุมอาการได้อะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะเนี่ย ถ้าเธอมีออกซิเจนเข้าไปมากเธอก็จะมีอาการ เขาเรียกหน้ามืด ถ้าเธอลึงลมหายใจ แม่สามหนเนี่ยหน้าเขียวเลยอะโลกเขียวเลยอะ ออกซิเจนเข้าไปมากไง มันต้องพอดีมันต้องปรับสมดุลของมันมันชีวิตเนี่ยมันจะปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกอย่างหนึ่งลมหายใจก็อย่างหนึ่ง สังเกตหรือเปล่า หมวดเนี้ยต้องสังเกตอย่างนี้ ตอนที่เราทำอานาปานสติกับเด็กสามสิบมหาวิทยาลัยเมื่อประมาณสักสิบ สิบสามปีที่แล้วอ่ะ ปีประมาณสองพันห้าร้อย สามสิบสาม ปีนี้สี่สิบเท่าไหร่ ประมาณสิบสามปีที่ ศาลาเนี่ยอย่างก็ป่องลงสี พอบอกอ้าวลมหายใจยาวทดลองมันก็ประเภทสุดๆเลยมันประเภทจบวิศวะ จุฬาหรือว่าหมอเพราะฉะนั้นเรื่องลมหายใจหมูมันต้องทำให้ได้อย่างอื่นมันยังทำได้เพราะมันก็จะแบบสุดโต่งหน้าเขียวเป็นแถว มันพอบอกยาวนะมันก็ พอสักครั้งที่สี่ไม่เห็นมันหอบละ เพราะว่ามันไม่สร้างความพอดี การฝึกปฏิบัติต้องมีความพอดีหมดแม่แม่สองหนเมื่อกี้แม่ม้วนละ เธอลองไปเล่นเกมลมหายใจนิ่งๆไปลองตามดูก็ได้ เธอจะเห็นเลยว่าทุกอย่างต้องอาศัยความพอดีหมดเลย ทีนี้พอกายานุปัสสนาภาวนาเราฝึกรู้ลมหายใจแล้วเวทนานุปัสสนาภาวนาก็คือ ในลำดับของการปฏิบัติเนี่ยขั้นต่อไปคือขั้นที่ห้าเนี่ยมันจะมีปิติ ปิติเนี่ยเป็นสุขเวทนาเราจำโครงสร้างของสุขเวทนาได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน และมันก็จะมีปรากฏการณ์ ในทางที่ไม่ได้ก็คือบางทีเธอนั่งแล้วมีทุกขเวทนา ทุกขเวทนาของเธอก็เป็นนิวรณ์ต่างๆอ่ะแหละ แต่ถ้าสุขเวทนาก็เป็นปิติเธอลองดูสิเธอนั่งไปหน่อยเธอจะมีอะไรเธอก็เห็นมันนี่นา ถ้าเธอควบคุมลมหายใจได้เธอควบคุมเวทนาตรงนี้ได้เธอก้าวต่อไปเลยนะเวทนาเนี่ยมันจะมีสี่ขั้นตอนเหมือนกันมีปิติ ทำปิติให้สงบระงับเป็นสุข นั่งต่อไปความสุขสงบระงับมันศึกษาเวทนาที่เกิดขึ้นตอนนั้นแล้วทำเวทนาให้สงบระงับสรุปแล้วในขั้นหมวดเวทนานุปัสสนาในการปฏิบัติสี่ขั้นตอนเป็นขั้นที่สี่ถึงขั้นที่แปดในอานาปานสตินั้นคือศึกษาเวทนาที่เกิดขึ้นเวลาที่เรา นั่ง กำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าปิติอยู่ในตัวฉันหายใจออกเห็นปิติไม่เที่ยงทำปิติให้สงบระงับหายใจเข้าเหลือแต่ความสุขอิ่มอยู่ ไม่เคยพบความสุขอย่างนี้มาก่อน ความสุขไม่ใช่เป็นเป้าหมายของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นอย่าแช่อยู่ตรงนี้ให้พิจารณาความสุขว่าไม่เที่ยงอย่างไรจำไว้ว่าอนิจจังต้องอยู่ในการศึกษา เห็นความสุขไม่เที่ยงหายใจเข้าความสุขสงบระงับศึกษาเวทนาอื่นๆที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มันสงบระงับเป็นขั้นที่แปด ต่อไปขั้นจิตตานุปัสสนาภาวนาเป็น หมวดที่สามมีอีกสี่ขั้นศึกษาจิตยกจิตให้มันบันเทิง จิตมันจะล่าเริงมากเลยพอถึงระดับนี้เนี่ยจิตมีกำลังพอสมควรเข้าสู่ระดับปัญญาแล้วด้วยนะจากสมถะเข้าสู่ปัญญาแล้วด้วยเห็นจิตที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เราบังคับมันได้ ยกได้ปล่อยได้ เป็นอิสระได้ แล้วคราวนี้เข้าสู่หมวดธรรมานุปัสสนาภาวนาเห็นความเป็นอนิจจัง ของสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกายคือลมหายใจก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงจิตก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวผลักออกเดี๋ยวขยายตัวเดี๋ยวหดตัวตามสภาวะของจิตที่ฝึกมาเห็นว่ากายเวทนาจิตธรรมไม่เที่ยงเข้าสู่ระดับปัญญาเป็นวิปัสสนาภาวนาคือเห็นถึงความเป็นอนิจจัง และทนอยู่ได้ยากเป็นทุกขัง แล้วเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนมีแต่การเปลี่ยนแปลงสรุปได้ว่าชีวิตคือกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงลมหายใจก็เปลี่ยนแปลงเวทนาก็เปลี่ยนแปลง ภาวะของการดึงเข้าผลักออกวนเวียนสงสัยไม่แน่ใจของจิตก็เปลี่ยนแปลง เราก็จะมองเห็นกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วยังไง เข้าอยู่ในระดับ ที่เป็นขั้นที่สองของธรรมานุปัสสนา ก็คือขั้นที่ สิบเท่าไหร่ ลองนับดูสี่ สี่ มันอยู่ในขั้นสิบหกขั้นตอนใช่ไหมมันก็จะอยู่ในขั้นที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าที่ทำให้เราเห็นความเป็นอนิจจังในขั้นสิบสอง สิบสามเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในขั้นของการมองเห็นความไม่เที่ยงชัดจึงถอดถอนความกำหนัดยินดีเป็นวิราคะ และขั้นต่อไปคือขั้นที่สิบห้าคือนิโรธะ วิราคะคือไม่เข้าไปกำหนัดเมื่อไหร่ทุกข์ไม่มีเป็นขั้นต่อไปพอนิโรธะก็ปฏินิสักขะคือการทำหน้าที่ยังหายใจเข้าออกอยู่ แต่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน อันเนื่องจากความอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นไม่เกิดขึ้นเพราะมีวิราคะเข้ามาแล้วนิโรธะทุกดับทำหน้าที่แล้วสลัดคืนเป็นอิสระ ในสิบหกขั้นตอนเนี่ยถ้าย่อความจริงๆให้สามขั้นตอนเดี๋ยวเย็นนี้ไปฝึก เธอยังไม่รู้หรอกสิบหกขั้นตอนบัญญัติอะไรเพราะยังไปไม่ถึงไหนแต่ให้ฝึกสามขั้นตอนนี้คือหนึ่งรู้ลมหายใจ สองเฝ้าดูจิตสามพิจารณาธรรม สามขั้นตอนนี้นะคะหนึ่งรู้ลมหายใจคือไปนั่งคูบัลลังก์ที่ไหนก็ได้ให้รู้ลมหายใจสองเฝ้าดูจิตคือดูจิตรู้จิตให้ติดต่อขณะที่หายใจเข้าแล้วออกสามพิจารณาการเกิดดับของสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิต นี่เป็นงานนะให้ไปทำการบ้านนะเย็นนี้นะ รู้ลมหายใจสอง เฝ้าดูจิตของเราขณะที่หายใจเข้าออกจิตเป็นอย่างไร สาม พิจารณาความไม่เที่ยงของสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตเข้าใจไหมเช่นรู้ลมหายใจเฝ้าดูความรู้สึกเห็นความรู้สึกไม่เที่ยงเนี่ยเป็นระดับของการปฏิบัติสามขั้นตอนนี้นะเป็นฉบับย่อจากนี้ไปให้ไปทำคนที่มาสามวันเนี่ย น่าจะพอที่จะเห็นว่าความพยายามของเราอยู่ในระดับไหนแล้วล่ะ ประเภทก้าวหน้าหรือขี้เกียจ พวกขี้เกียจต้องเปลี่ยนเป็นฉันทะมีความรักความพอใจที่จะทำมีความเพียรในสิ่งที่รักที่จะทำจดจ่อจิตรู้จิตให้ติดต่อในขณะที่ทำและมีการทดลองวิมังสาอิทธิบาทสี่เป็นองคุณแห่งการ เป็นเครื่องมือในการทำอานาปานสติหนึ่งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะคือความรักและความพอใจไม่ใช่ความอยากนะเป็นความรักที่จะทำวิริยะคือความเพียรที่จะตามลมหายใจจิตตะคือจดจ่อจิตอยู่ทุกขณะลมหายใจวิมังสาเป็นขั้นทดลองเห็นด้วยปัญญาเป็นขั้นมีปัญญาว่าแม้แต่ลมหายใจก็ไม่เที่ยงอ่ะ เอาเอานี้เข้าไปใช้นะ เผื่อพรุ่งนี้จะก้าวหน้าขึ้นอีกหน่อย แล้วเดี๋ยวแม่จะตอบคำถาม คือแม่สอนเนื่องจากว่าตอนช่วงเย็นๆเนี่ย มันจะเริ่มผ่อนคลายตอนนี้มันเริ่ม มันเริ่มเห็นการต่อสู้ บางคนม้วนเสื่อไปเลยนะลูก มารเยอะ มารข้างนอกหรือมารข้างใน มารข้างนอกหรือมารข้างใน มารข้างในมาจากไหน มาจากการสะสมความเคยชิน ถ้าเป็นคนมักง่ายจับจดการปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า ของนี้ไม่มีฟลุก ทำจริงได้จริงไม่ทำไม่ได้ ขยันทำ ขี้เกียจไม่ทำไม่ได้ ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำสบายทำร้อนไม่ทำไม่ได้ สบายก็ทำร้อนก็ต้องทำ มีผู้ไปหาผู้รู้ว่าอยากได้ไฟทำยังไงบอกหน่อยผู้รู้ก็บอกว่าไม่ยากเลยไฟเนี่ยเอาไม้สองอันมาสีกันเดี๋ยวก็ได้พอเราได้วิธีการแล้วอ๋อผู้รู้บอกว่าเอาไม้สีกันแค่นี้เองได้ไฟ ก็ดีใจกลับบ้านอยากได้ไฟก็เอาไม้มาถูขยันหน่อยก็ถูใหญ่เลยถูใหญ่เลยพอมันอุ่นๆ เดี๋ยววางก่อนไปทำธุระ ไอ้ที่อุ่นๆเป็นไง กลับไปเหมือนเดิม อยากได้ไฟ ยังอยากได้ไฟอยู่เพราะรู้ว่าถ้ามีไฟจะหุงหาอาหารได้ยังอยากได้ไฟเราจะอิ่มไปตลอดชีวิต ว่างๆก็เอาไม้มาถู ขี้เกียจวาง ขยันเอามาถูเบื่อวาง สรุปแล้วกลับไปหาผู้รู้ใหม่ไม่เห็นได้ไฟเลย ทำเหมือนเลยอ่ะไม่เห็นได้ไฟเลย ผู้รู้ก็ถามว่า ทำยังไงบอกก็ ฝนไม่ตกก็ทำฝนตกไม่ทำ แดดออกทำไม่มีแดดไม่ทำขยันทำขี้เกียจไม่ทำ ผู้รู้บอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ได้ไฟเพราะ ไม่มีความสม่ำเสมอ ระวังกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง อยากได้ปลา อันนี้เป็นนักวิชาการสักหน่อย ไปศึกษาเครื่องมือหาปลาหมดเลย เขาบอกว่าถ้า ทอดแหจะได้ปลาก็ไปศึกษาวิธีการทำแหรู้เรื่องการถักแหอย่างดี เขาบอกว่าถ้าไป ใช้สุ่มก็ไปหาวิธีการศึกษาเรื่องทำสุ่ม ใช้เบ็ดตกปลาไปหาวิธีการทำเบ็ดตกปลาใช้อวนไปหาวิธีการสร้างอวนรู้วิธีการสร้างเครื่องมือทั้งหมดเลยแต่ไม่ได้ปลาเพราะอะไร เพราะไม่เคยทอดแหเลย รู้เครื่องมือแตกฉานถกเถียงพูดคุยแหจะดีต้องอย่างนี้ ไซจะดีต้องอย่างนี้อวนจะดีต้องอย่างนี้รู้ดีทุกเรื่องในการ หาเครื่องมือแต่ไม่เคยใช้เครื่องมือ สรุปแล้วคนนี้ไม่ได้กินปลาเพราะ รู้เครื่องมือแต่ไม่เคยลงมือหาปลา กลุ่มที่สาม คนนี้ ขยันเต็มที่ ไม่เหมือนบุรุษสีไฟ ขยันทำเช้ายันค่ำ เต็มที่ทุ่มสุดฤทธิ์ ให้กำลังในชีวิตนี้ทั้งหมดเพื่อการหาปลา เช้าก็ออกไปทอดแห ค่ำก็กลับ แต่ในเรือไม่เคยมีปลา เพราะอะไร ใครตอบได้ให้รางวัล เพราะอะไร ขยันมากเลยคนนี้ แต่ไม่ได้ปลา เอออะตอบเลยดีกว่า เพราะไปขยัน ในบ่อที่ไม่มีปลา ทอดยังไงก็ไม่ได้ปลาเพราะผิดบ่อไง ประเภทนี้ก็คือไปเชื่องมงายแล้วไปขยันสุดฤทธิ์กับความงมงายแต่พึ่งตัวเองไม่ได้เพราะมันผิดบ่อไง สรุปแล้วสามอย่างเนี่ยเราเป็นกี่อย่าง ทั้งสามอย่างค่ะ อ๋อคงก็ได้เกิดหรอก เนี่ย หลวงพ่อชาก็จะเตือนพวกเราว่าเนี่ยนิทานสามเรื่องต้องเล่าให้คนปฏิบัติธรรมฟังนะ
เล่าสู่กันฟัง
โลกภายนอกร้อนอยู่ กระทบทางกายคือความร้อนไอร้อน แต่ว่าใจมันไม่ไปปรุงแต่งกับความร้อนข้างนอก มันก็รับรู้ถึงความร้อน แต่สังเกตว่าในความร้อนเนี่ยมันไม่คงที่ พอมันมีลมพัด ความร้อนก็หายไป ความเย็นมันก็เข้ามา แล้วมันก็สลับกันอย่างนี้ หรือแม้แต่ลมคือลมหายใจเวลาผ่อนออก มันก็เอาความร้อนในตัวเราออกมา คือถ้าเรามีเห็นรายละเอียดของการใช้ชีวิต ในลักษณะของการปรับตัวโดยธรรมชาติของชีวิต มันไม่มีอะไรที่ไม่ปรับตัว แม้แต่ร่างกายของเรากับความร้อน เหงื่อจะออกมากเพื่อเอาความร้อนออกมากับเหงื่อ สังเกตไหม แล้วพอเหงื่อออกลมพัดมาถูกเหงื่อมันก็เย็น นี่ก็เป็นลักษณะของการต่อสู้ของธรรมชาติของกายอยู่แล้ว เราจะเห็นว่าร่างกายเนี่ยมันก็ปรับตัว มันเหมือนจิ้งจกปรับสีอะ ร่างกายก็ปรับตัว พอเราเดินเข้าไปในป่า เราก็จะรู้สึกได้ว่าป่าเย็นเป็นพิเศษเลย เพราะความชื้นของน้ำที่เขาลดไว้ แล้วก็เพราะว่าใบไม้ที่มันกรองแสงอาทิตย์ ทีนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่าเรามีปัญญากับการมองเห็นอย่างนี้ คนที่ปฏิบัติก็จะเริ่มมีสำนึกว่า แล้วการที่เราพยายามใช้พลังงานเพื่อให้โลกมัน เอ่อมีความสะดวกสบายมาก แต่โลกมันร้อนมากขึ้น ความสะดวกสบายในตัวเราที่ได้จากการใช้พลังงานที่มาก แต่ผลของความใช้มากก็คือมันมี มันมีผลต่อต่อธรรมชาติมาก ทีนี้คนที่เขาฝึกปฏิบัติจริงๆเนี่ย เขาจะละอายตรงเนี้ย เนี่ยเรานั่งอยู่ในที่ร้อนเราปรารถนาความเย็น แต่คนหนึ่งนั่งอยู่ในที่ร้อนแล้วเกิดความสลดสังเวชใจว่าเพราะมนุษย์มันปรารถนาความสะดวกมากโลกจึงร้อนมาก แม่ไม่รู้เธอเป็นผู้ปฏิบัติธรรมประเภทไหน มีสำนึกประเภทไหน ประเภทโลกร้อนมากหรือวิ่งไปหาที่เย็น หรือว่ามันเกิดความละอายคือหิริ หิริคือความละอายต่อการใช้ชีวิต ที่มันหยาบคายมาก มันจึงมีผลพวงจากความหยาบคาย แบบชนิดที่เรียกว่าอีกหน่อยน้ำแข็งบนขั้วโลกเหนือจะละลาย แล้วก็น้ำแข็งมันก็จะแบบถาถมเข้ามาจนน้ำท่วมอ่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้นะ แต่เราก็ยังใช้พลังงานมากนะ ใช่ไหม แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าอำนาจแห่งความเห็นแก่ตัว มันอยู่เหนือภาวะของสำนึกดีในจิตใจ จริงๆเหรอ เธอว่ามันร้อนขึ้นทุกปีไหม มันจะมากกว่านี้อีก นี่มีนานะ เมษา เราต้องไปหาที่ปฏิบัติธรรมที่เย็นเฉียบ เราถึงจะบรรลุธรรม เพราะมันจะร้อน วันนี้เดี๋ยวพอแม่ตอบคำถามแล้ว แม่สรุปอานาปานสติสิบหกขั้นตอนให้ฟังแล้ว เธอไปอาศัยนอกชานที่เขาสร้างใหม่เลยนะ ขึ้นไปกวาด แล้วเธอลอง ถ้าเธอแบบแข็งแรงดีนะ เธอลองเปิดใครที่อยู่กุฏิที่มีพระพุทธรูปที่เป็น ที่เป็น ปรางนาคปลกอะ เธอลองเปิดหมดเลยนะ แล้วไล่ยุงซะนะ แล้วเธอนั่งก่อนที่มันจะมืดนะ ตรงนั้นน่ะจะเย็นมากเลย เพราะมันมีน้ำเยอะ นั่นแหละคือวิธีการ ยังพยายามไม่หาห้องแอร์ แต่พยายามใช้วิธีการให้ลมผ่านน้ำแล้วก็มาถึงเรา แม่น่ะเดินไปเดินมาตรงนั้นน่ะหลายรอบ แลนสเคปไม่มีหรอก ชี้ขุดเลยอะ แต่หวังว่าจะมีลมเย็น เข้ามาปะทะกาย คนที่มาปฏิบัติ เธอลองไปดูก่อนแล้วทดลองก่อน กุมภาขนาดนี้ไหวไหม วันที่เธอปฐมนิเทศไม่ขึ้นไปยืนอยู่บนภูเขา ตายขึ้นไปจนถึงอ่ะ เขายังไม่ทำให้เสร็จเลย ตายขึ้นไป ถ้าไม่มียุงนะ สัปปายะมากเลย เราก็ต้องมีวิธีการก็คือ พยายามคว่ำไอ้อ่างที่ยุงมันไข่ทั้งหมด หาวิธีการไม่ให้มีแหล่งวางไข่ยุงใกล้ตัว เขาบอกยุงมันจะวางไข่ แล้วมันจะบินไปประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดกิโล เพราะฉะนั้นไอ้ที่ยุงมันมากเนี่ยมันอยู่แถวแถวเราเนี่ย เราต้องพยายามที่จะทำ pollution ตรงนี้ให้มันดีขึ้น แม่มองว่า ธรรมชาติที่มันร้อนขึ้นมันสอนแม่ เนี่ย ถ้าเธอ แบบ กล้าสักหน่อยนะ เดินออกไปที่ถนนวัชรพล แล้วเดินเข้ามาที่นี่ หรือเดินออกไปข้างนอก อีตรงถนนข้างนอกนะ ไอ้ด้านหลังอ่ะ แล้วเดิน เธอจะเห็นว่าบรรยากาศจะต่างกันมาก และนี่คือคุณูปการของต้นไม้ แล้วถามว่าปลูกต้นไม้ปีละกี่ต้น พวกเราอ่ะ อาถามจริงๆ วันเกิดตัวเองปลูกไหม ไม่ สรุปแล้วคือไม่เลย ไม่เคยให้บริการกับโลกเลย ต้นโพต้นนี้มาจากจังหวัดอะไรนะ นครสวรรค์หรือปราจีนบุรีแม่จำไม่ได้ เขาไม่เอานะเนี่ย ต้นเนี้ย เนี่ย ทำให้ที่ปลูกนาเขาเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ปลูกนาเขาเป็นไร่เลย เขาก็บอกว่า จะโค่นทิ้ง แล้วมาถามแม่ว่าเอาไหม แม่บอกเอา เสียค่าไปยกมาเนี่ยแพงกว่าค่าต้นไม้นะ แล้วคุ้มไหม สุดคุ้ม ถามว่าต้นโพต้นนี้เนี่ย ทันทีที่รากแตกออกไป ให้ร่มเงา แล้ว มี ลักษณะที่สอนทำยังไง ชัดเจนมากเลยคือใครมานั่งอยู่ใต้ต้นนี้ก็ได้เป็นคนปลูกหรือไม่ปลูกก็เย็นเหมือนกัน รวยจนได้เหมือนกัน ดีชั่วได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าคนที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย สุขทุกข์ไปตามกรรมของตัวเองแต่ต้นไม้ให้เท่ากัน ให้คนชั่วขี้โกงคนขายยามานั่งตรงนี้ก็เย็นเหมือนกัน ถามว่าแล้วเราเป็นอย่างนี้ป่ะไม่ คนไหนดีเราจะดีด้วยคนไหนร้ายเราจะ เราจะร้ายด้วยเราต่างไหมเนี่ย ต่างไหมลูก อืมถ้าจะบรรลุธรรมก็ต้องถามหาข้อไม่ดีของตัวเองแล้วก็เอาออกก่อนนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ